อาทิตย์นู้นจะมีงานเอ็กโปใช่ไหม เอ็กโป ใครวางแผนไม่ไปครับ
โอ้ มีวางแผนไม่ไปด้วย
เอาต้องวางแผนเพราะ upline ชวนจะบอกยังไงดี
อ๋อ โอเค
ปฏิเสธจังเลยหนูไม่ว่างพอดีแมวตายหมาป่วยอะไรก็ไม่รู้ต้องหายได้มีใครกำลังวางแผนหาเหตุผลไว้ว่าจะปฏิเสธ upline ที่จะไม่ไปบ้าง คือถ้าเกิดคุณไม่วางแผนนะ upline เขาพาคุณไปอยู่แล้ว
นัดกิ๊กอยู่
ได้กิ๊กอยู่
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก็อยากเชิญชวนให้ไปนะผมมีคลิป โบราณโบราณ ภาพนี้แตกรายงานเลยนะโบราณมากๆเลยพวกเรารู้จักคุณอนันต์ปัญญาชุนไหม อดีตนายกรัฐมนตรีของเราใช่ไหม ผมมี คลิปของ เมื่อปีนั้นผมก็ยังไม่เข้ามาสู่วงการธุรกิจพี่หนิงเข้ามาแล้วล่ะพี่หนิงเข้ามาชัวร์อยู่แล้ว คุณอนันต์ได้รับมาเป็นองค์อุบาสกไหมเป็นเกส ช่วยกดคลิปให้หน่อยครับ กดเพลย์ได้
ยาม ที่อยากจะเห็นสังคมไทย เป็นสังคมที่มีความร่วมน้ำใจกันอย่างในค่ำวันนี้ เป็นสังคมที่ทุกคน รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ เป็นสังคมที่ทุกคน ต้องการมีส่วนร่วม เป็นสังคมที่ทุกคน ต้องการใช้สิทธิการเป็นเจ้าของ เป็นสังคม ที่ทุกคน รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ เป็นสังคม ที่ทุกคน หวัง เพื่อผลประโยชน์ ของทั้งส่วนตัว ครอบครัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลประโยชน์ส่วนรวม
ปี40นะ
แต่ในค่ำวันนี้ การประชุมผู้ถือหุ้น มากัน 30,000 คน มาโดยไม่มาเรียกร้องผลประโยชน์ มาในฐานะ ผู้ที่จะให้ ไม่ใช่ผู้ที่จะรับ มาในฐานะ ที่ต้องการแสดงบทบาท ของการร่วมทำกัน มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความภาคภูมิใจ ดังนั้นวันนี้ ถ้าท่านทั้งหลายอนุญาต ผมขอสมัครเป็นชาวแอมเวย์
เอาปรบมือให้คุณอนันต์เลยนะครับ ก็ผมไม่ได้ไอ้ส่วนเกินนะผมก็ตัดออกไปนะเกี่ยวกับเรื่องช้างเรื่องอะไรเงี้ยนะก็ผมคิดว่าตรงนี้ เรารู้สึกภาคภูมิใจนะ ท่านรู้สึกยังไงฟังอย่างนี้แล้ว ว่าคือเราได้เป็นหุ้นส่วนนะแล้วก็เราถึงงานเอ็กโปเราจะไปร่วมกัน โดย ไม่ต้องให้อะไรบังคับ ไม่ต้องวางแผนหลบหลีกขอให้ไปเถอะ ขอให้ไปเถอะถือว่าเป็น งานเอ็กโปผมถือ